สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปและข่าวสารใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข่าวของทางช่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ 28 มีนาคม 2563 นะคะ ก็จะเป็นวันแรกที่เปิดให้ลงทะเบียนเยียวยาโควิดนะคะ ในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ก็จะมาเปิดหน้าเว็บครั้งแรกนะคะของเว็บเราไม่ทิ้งกันนะคะ ก็เตรียมความพร้อมลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิดนะคะ พอเรากดเข้าไปในเว็บไซต์ www.raomaitingkan.com นะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ มาตรการเยียวยา 5,000 บาท 3 เดือนนะคะ แก่ลูกจ้างของสถานประกอบการหรือผู้ที่ได้รับผลกระทบของการแพร่ระบาดจากไวรัสโควิด -19 นะคะ ก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่วันที่ 28 มีนาคม 2563 เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ตลอด 24 ชั่วโมง ก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดให้ลงทะเบียนนะคะ แต่เราจะมาให้ดูว่าหน้าเว็บไซต์เป็นแบบนี้นะคะ จะได้ไม่เข้าผิดอันนะคะ เรามาดูคุณสมบัตินะคะ ก็ต้องเป็นสัญชาติไทยและอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ แรงงานลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 นะคะ แล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะคะ หลักฐานก็เตรียมบัตรประจำตัวประชาชน ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ข้อมูลการประกอบอาชีพ ข้อมูลนายจ้าง กรณีมีนายจ้างนะคะ เรามาดูวิธีการรับเงินนะคะ ก็คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารใดก็ได้ที่ท่านมีหรือพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชน กับธนาคารใดก็ได้นะคะที่ท่านมีนะคะ โดยระบบจะสามารถดำเนินการจ่ายเงินเยียวยาได้เร็วสูงสุด 7 วันทำการนะคะ หากสงสัยนะคะ อยากสอบถามข้อมูลของมาตรการนะคะ โทร 02 273 9020 ต่อ 3558 นะคะ สอบถามวิธีการลงทะเบียนและสถานะการโอนเงินโทร 02 111 1144 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแม่บุ๋มก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนที่จะลงทะเบียนก็อย่าลืมเตรียมหลักฐานอะไรให้ชัดเจนก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์นะคะ เพราะว่าแม่บุ๋มคิดว่าเว็บไซต์น่าจะล่มแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนรอลงทะเบียนน่าจะเกิน 3 ล้านคนนะคะ ในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เข้าหน้าเว็บได้นะคะ แล้วก็ให้ลงทะเบียนสำเร็จกันทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ